น้องแซมอยากเล่นเจ็ตสกีนะคะ มายืนเมียงเมียงมองมอง เห็นชาวบ้านเขาเล่นกัน ทั้งที่ตัวเองก็ขี่ไม่เป็นหรอกนะ การนั่งเจ็ตสกีสำหรับเด็กก็คือมีคนขี่เจ็ตสกีให้นะคะ แล้วเขาก็เอาน้องไปวางไว้ข้างหน้านะคะ ยืนอยู่ข้างหน้า พอได้ปะทะคลื่น สนุกสนุกสนนราคาเขาคิดเป็นชั่วโมงนะคะ หรือแล้วแต่จะต่อรองกัน ราคาไม่มีฟิกซ์นะคะ อันนี้ที่ให้น้องแซมนั่งก็คือบอกว่า ขี่พาพาน้องขี่ไปนะคะ ไปแล้วก็วนรอบเดียวพอ ก็คิด ห้าร้อย รูปีนะคะ ก็ประมาณ สองร้อย บาท ก็ให้พอได้เล่นมั่งตอนนี้กำลังรอนะคะ เขาขี่ให้คนอื่นอยู่ เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วเขาจะกลับมารับน้องนะคะซิมรันอยากขึ้นมั่งอะดิ ป้าป้าไม่ยอมให้ขึ้นหรอก เพราะว่าน้องเป็นผู้หญิงเนาะ แล้วคนที่ขับเจ็ตสกีเขาเป็นผู้ชาย ไม่ดี ถ้าเราขับเองก็ไม่เป็นไร แต่ไม่มีใครขับเป็นนะคะที่บ้านเวลานี้เป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ แดดไม่แรงแล้ว เหมาะสำหรับเล่น ตอนกลางวันไม่มีใครเล่นหรอก นี่ค่ะ น้องใส่ชูชีพแล้วนะคะ เดี๋ยวเรือจะมารับ ไม่ใช่เรือ เจ็ตสกี อันนี้ก็มีคนรอเล่น รอนั่งเรือก็มี รอเล่น บานาน่าโบ๊ทก็มีรอขับเจ็ตสกีก็มีนะคะ มาแล้ว แต่เอาน้องไปขึ้นนะคะ นี่ค่ะ คนถ่ายก็เนาะ ถ่ายได้แต่ข้างหลัง น้องแซมไปแล้วนะคะ นู่นไกลเลย มองไม่เห็น แล้วก็ไม่กล้าให้น้องถือกล้องไปนะคะ เดี๋ยวทำหล่นน้ำ จะจบข่าว ก็ถ่ายได้แค่ตอนขับออกไปนะคะ แล้วก็ขากลับเท่านั้น ระหว่างนี้เราก็ยืนรอคนอื่น สังเกตน้องผู้หญิงในคลิปนะคะ เต้นเด็กๆ แล้วก็วัยรุ่นเขาก็สนุกสนานกันเนาะ กับชายหาด กิจกรรมชายหาดแบบนี้ เราแก่ๆ แล้วก็นั่งดื่มน้ำมะพร้าว น้ำส้มไป เลยวัยแล้ว มานั่งดูลูกหลานเล่นแต่สมัยก่อนตอนสาวๆก็สนุกเหมือนกัน ก็ชอบเล่นเหมือนกัน กลับมาแล้วนะคะ แน่สมใจน้องแซมนะคะทีนี้ อยากเล่นมาก สังเกตหน้าตาน้อง เดี๋ยวพาไปเล่นกันต่อค่ะ